นิยายวายเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายรักแฟนตาซีเรื่อง Break the Rule แหกกฎอันตรายนายแวมไพร์เจ้าเล่ห์ผลงานอีกหนึ่งนามปากกา โดยทางเราไม่มีเจตนาเหยียดหยาม ลบหลู่ ดูถูก หรือดูหมิ่น อาชีพใดก็ตามที่ปรากฏในเนื้อเรื่อง นิยายทุกเรื่องเกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง บุคคลและเหตุการณ์ในเรื่องเป็นเพียงการสมมุติ อาจมีเนื้อหาคำพูด และการกระทำของตัวละครที่ไม่เหมาะสม ผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ต้องพิจารณาถึงความถูกผิด โดยเราหวังเป็นอย่างมากว่าทุกคนจะฟังเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะคะ
นิยายวายเรื่อง รักอันตรายแวมไพร์เจ้าเล่ห์ ตอนที่ 11 หลอกล่อให้ติดกับ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการของลุงมาคัสและจัสตินทุกอย่าง ปอฝ้ายที่ผมมีหน้าที่โทรไปชวนให้มาปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านของจัสตินตอบตกลงและขอที่อยู่ไปแทบจะในทันทีโดยไม่มีการเฉลียวใจเลยแม้แต่น้อย ส่วนอีกหนึ่งแผนการที่หลอกล่ออีกฝ่ายด้วยการอ้างว่าจัสตินจะกลับไปเคารพหลุมฝังศพของครอบครัวที่อังกฤษก็ทำให้พวกเราได้รู้ว่าคิวตามมาเก็บรายละเอียดของบ้านหลังนี้ตามหมากที่จัสตินวางไว้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ผมนั่งมองจัสตินที่เอาแต่นั่งนิ่งราวกับรอเวลาอยู่ตรงโซฟาอย่างเงียบๆ ตอนนี้พวกเราอยู่ในเซฟเฮาส์อีกหลังหนึ่งที่ลุงมาคัสได้เตรียมเอาไว้ภายหลังจากตามจัสตินมาอยู่ที่ไทยได้ไม่นาน เซฟเฮาส์แห่งนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่มีระบบความปลอดภัยเทียบเท่ากับบ้านหลังเดิมทุกประการแต่ที่แตกต่างออกไปคงจะเป็นห้องสีขาวขนาดใหญ่ด้านในสุดของบ้านที่ถูกสร้างขึ้นให้เหมือนกับห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลอย่างไม่มีผิดเพี้ยนทั้งยังประกอบไปด้วยเครื่องมือแพทย์ครบครันอีกต่างหาก ผมผละสายตาจากเขาก่อนจะลุกเดินออกมาด้านนอกตัวบ้านเพียงลำพัง สระว่ายน้ำข้างหลังบ้านเป็นสถานที่ที่ผมเลือกเพื่อหลบออกมาทำใจกับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นเพียงแต่ตอนจบของเรื่องราวที่ยืดเยื้อมานานจะทำให้จัสตินเป็นฝ่ายที่ทำสำเร็จหรือไม่คำถามนี้มันยังกวนใจผมไม่หาย ผมล้วงเอาโทรศัพท์ออกจากกระเป๋ากางเกงยีนตัวเก่งก่อนจะต่อสายถึงใครบางคนในเมื่อชีวิตของผมก็ดูจะเหลือเวลาน้อยลงไปทุกทีเช่นเดียวกัน ทำไรอยู่ เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายรับสายผมก็กรอกเสียงที่พยายามทำให้เป็นปกติกลับไปแม้ว่าตอนนี้ภายในอกของผมมันจะจุกจนแทบจะร้องไห้ออกมาก็ตาม เพิ่งเรียนชีวะเสร็จพี่ล่ะเตรียมงานปาร์ตี้ให้พี่จัสตินไปถึงไหนแล้ว ซานตอบเสียงใส ใกล้เสร็จแล้วล่ะแล้ววันนี้ต้องทำพาร์ทไทม์ไหม ทำสิวันนี้ได้ตั้ง2แรงไม่ทำก็โง่แล้ว ขยันจริงนะ ผมยิ้มให้กับนิสัยขี้งกของซาน ก่อนน้ำตาที่พยายามกลั้นเอาไว้จะร่วงลงมาอย่างไม่ยอมฟัง ไม่ขยันก็อดตายกันพอดีสิพี่โซ่ จริงเนอะ พี่ไม่อยู่ อย่าลืมทานข้าวเย็นด้วยนะ ผมปาดน้ำตาออกและพยายามบังคับเสียงที่เริ่มจะสั่น ให้พูดในสิ่งที่อยากจะบอกอีกฝ่ายกลับไป จ้าจ้า เวลาป่วยก็อย่าลืมกินยา นอนให้มากๆ อย่ามัวแต่ดูซีรีส์ล่ะ ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ ร้อยวันพันปีไม่เคยพูดกับฉันแบบนี้เลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าไม่สบาย ซานดูจะชะงักกับคำพูดของผม จนทำให้ผมต้องชิงตัดบทเพื่อไม่ให้ทุกอย่างยากไปกว่านี้ พี่ไม่เป็นอะไรหรอก เสร็จปาร์ตี้แล้วพี่จะรีบกลับนะ ไม่ต้องรีบก็ได้ อยู่กับพี่จัสตินเขานานๆหน่อย จะได้สานความสัมพันธ์ให้มากเข้าไปอีก นี่บอกจริงๆเลยนะ ถ้าได้พี่เขยคนเนี้ย ฉันยอมเลยล่ะ น้ำเสียงกวนประสาทที่ทุกครั้งมักจะทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้น กลับทำให้ผมยิ้มแทบไม่ออก ทะลึ่งน่า ฝากบอกพี่จัสตินด้วยนะ ว่าสุขสันต์วันเกิด แล้วก็ขอให้พี่เขามีความสุขตลอดไป แล้วพี่จะบอกให้นะ พี่รักเธอนะซาน ประโยคที่ไม่เคยพูดทำเอาน้ำตาของผมร่วงลงมาอีกระลอก เพราะกลัวว่ามันจะเป็นประโยคสุดท้ายที่ผมจะได้บอกไป อีกแล้วนะ ขนลุกเป็นบ้า ฉันต้องวางสายแล้วล่ะ คุณครูวิชาสังคมเข้าห้องแล้ว อย่าลืมทุกอย่างที่พี่บอกแล้วกัน ผมรีบย้ำในสิ่งที่พูดไปทั้งหมด ก่อนอีกฝ่ายจะตอบรับและบทสนทนาของพวกเราก็จบลง ผมมองโทรศัพท์ที่เพิ่งจะวางสายจากซานไป เรื่องที่ผมตัดสินใจทำมันอาจจะฟังดูบ้ามากสำหรับใครต่อใคร แต่ในเมื่อผมรู้สึกดีกับจัสติน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา มันเลยรบกวนจิตใจของผมไปหมด ไม่รู้ว่าผมไปเอาความกล้าบ้าบิ่นนี้มาจากไหน เพียงแต่เมื่อไหร่ที่ผมเห็นหน้าเขา มันก็เกิดความรู้สึกอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเสียให้ได้ทุกที เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงทุ้มดังขึ้น ก่อนแรงโอบจากทางด้านหลังจะทำให้ผมรีบปาดน้ำตาออก ไม่มีอะไร แต่เมื่อกี้มึงร้องไห้ ฝุ่นเข้าตาต่างหากล่ะ ผมปฏิเสธและหันไปเผชิญหน้ากับจัสติน ที่มองมาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความประหม่าและรู้สึกผิดไม่น้อย กลัวไหม คนตรงหน้าถามพลางเอื้อมมือขึ้นมาเช็ดน้ำตาของผมอย่างอ่อนโยน แล้วมึงล่ะ กลัวไหม กลัวสิ กลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้ามึงอีก สิ้นเสียงของจัสติน ผมก็คว้าเอามือเขาออก ก่อนจะล้วงอะไรบางอย่างที่เตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ2 วันที่แล้วออกจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตที่กำลังสวมอยู่ ถึงมันจะไม่ใช่ของราคาแพง แต่กูก็ทำมันด้วยใจ ผมปล่อยของขวัญที่ว่าลงบนฝ่ามือของเขา กูอยากให้แหวนวงนี้บอกกับมึงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะอยู่กับมึงในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตต่อจากนี้ ขอแค่มึงอย่าถอดมันออก เว้นแต่วันใดที่มึงหมดรักกูแล้ว วันนั้นกูให้สิทธิ์มึงถอดมันออกคืนให้กูได้เสมอ ผมหยิบแหวนวงหนึ่งที่สลักคำว่าโซ่ขึ้น พลางสวมเข้ากับนิ้วนางข้างซ้ายของเขา และหยิบเอาแหวนอีกวงที่สลักคำว่าจัสติน สวมเข้ากับนิ้วนางข้างซ้ายของตัวเอง จัสตินมองการกระทำของผมอย่างเงียบๆ ในขณะที่ใบหน้าเรียบนิ่ง เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มที่เหยียดออกมาด้วยความรู้สึกปวดร้าวจนคับอก ผมมองคนตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทำไมเหตุการณ์ที่ผมกำลังทำอยู่ มันถึงได้ไม่โรแมนติกเท่าที่ควรจะเป็นเลย ทำไมทุกอย่างรอบๆตัวถึงได้ดูเจ็บปวดจนแทบพูดไม่ออกถึงขนาดนี้กัน ในขณะที่ผมกำลังน้อยใจกับโชคชะตาที่ดูเหมือนกำลังกลั่นแกล้ง เหตุการณ์ตรงหน้ากลับถูกแทนที่ด้วยสัมผัสแนบแน่น เมื่อจัสตินก้มลงและทาบทับริมฝีปากของผมด้วยริมฝีปากของเขาอย่างอ่อนโยน สัมผัสที่หอมหวานแต่กลับดูเหมือนการสั่งลาของเราทั้งคู่ เรียกน้ำตาที่เพิ่งจะหยุดไหลของผมให้ไหลลงมาอีกได้เป็นอย่างดี จัสตินถอนริมฝีปากออก ก่อนผมจะสังเกตเห็นความเจ็บปวดของเขาที่เริ่มฉายชัดขึ้นจากดวงตาสีนิลตรงหน้า ไม่มีทางที่กูจะถอดมันออก กูสัญญา จัสตินฝืนยิ้มพร้อมกับให้คำสัตย์ ขอโทษที่ทำให้มึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นอีก ก่อนผมจะส่ายหน้าและเอื้อมมือโอบกอดเขากลับไป อย่าขอโทษ เพราะมึงไม่ได้ทำอะไรผิด และกูเองก็เต็มใจกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น แขนแกร่งกอดตอบ แต่ผมกลับยิ่งปล่อยให้น้ำตาไหลออกมามากกว่าเดิม พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดช่วยให้เขาปลอดภัยด้วยเถิด ห้องนอนที่มืดสนิท ถูกแสงจันทร์ที่เล็ดลอดผ่านผ้าม่านสีแดง ตกกระทบไปทั่ว จนเผยให้เห็นเงาเลือนลางของบริเวณโดยรอบห้องได้เป็นอย่างดี พวกเราทั้งสี่ที่กลับมายังบ้านเดี่ยวหลังนี้อีกครั้ง ตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ กำลังรอการมาของใครบางคนที่เพิ่งจะปฏิเสธคำเชิญ เพราะอ้างว่าติดธุระจนไม่สามารถมาร่วมงานได้ไปเมื่อตอนหัวค่ำอย่างใจจดใจจ่อ การหลบซ่อนเพื่อรอให้อีกฝ่ายเคลื่อนไหวล่วงเลยมาจนถึงเวลา4 ทุ่ม ผมที่เอาแต่นั่งนับเวลาเริ่มหายใจติดๆขัดๆเมื่อลุงมาคัสที่กลับมาจากการเดินไปปิดระบบรักษาความปลอดภัยและตรวจดูการเคลื่อนไหวต่างๆรอบตัวบ้านบอกกับจัสตินว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวห่างจากตัวบ้านออกไปในระยะเพียงแค่200 เมตร สิ้นเสียงที่พวกเขาใช้กระซิบบอกกันลงสักพักเสียงหอบหายใจของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากทางหน้าต่างห้องที่จัสตินทำทีเปิดมันทิ้งเอาไว้เพื่อหลอกล่อให้พวกคิวตายใจกระทั่งจู่ๆก็มีเงาดำของใครบางคนที่ปีนป่ายผ่านหน้าต่างบานนั้นเข้ามาในห้องอย่างง่ายดาย เสียงฝีเท้าที่กระทบกับพื้นห้องช่างเงียบเชียบจนดูเหมือนไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวทุกย่างก้าวของผู้บุกรุกคนนี้มีแต่ความระแวดระวังกระทั่งเมื่อเขาคนนั้นเดินไปหยุดอยู่ตรงปลายเตียงที่ถูกพวกเราจัดเอาไว้ให้เหมือนกับว่ามีใครคนหนึ่งนอนอยู่ เงาดำของผู้บุกรุกยืนมองไปยังเตียงนอนเบื้องหน้าสักพักก่อนที่ปฏิกิริยาต่อมาของเขาจะทำให้ผมที่แอบมองอยู่ถึงกับเบิกตาเมื่อฝ่ายนั้นล้วงบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเล็กที่ติดพ่วงมากับชุด คนถูกมองดึงผ้าปิดปากสีดำที่ใช้อำพรางใบหน้าตัวเองออกอย่างช้าๆวินาทีที่ผืนผ้าถูกปลดเปลื้องทำเอาผมชะงักเมื่อสะดุดเข้ากับใบหน้าหวานที่มักจะเห็นอยู่ทุกวันใบหน้าของเพื่อนสนิทที่ผมนึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเธอจริงๆปอฝ้ายที่ผมรู้จักค่อยๆเงื้อมือที่จับอาวุธเอาไว้จนสุดแขน ก่อนจะใช้มันจ้วงแทงลงไปบนเตียงอย่างไม่รอให้เสียเวลา เหตุการณ์ตรงหน้าทำผมชาวาบไปทั้งตัว เสียงอาวุธที่กระหน่ำแทงลงไปไม่ยั้งตัดกับเสียงผืนผ้าที่ฉีกขาดอย่างไม่มีชิ้นดีทำผมที่จับมือกับจัสตินลงแรงบีบเขากลับไปจนทำให้อีกฝ่ายต้องรีบโอบผมเอาไว้เพื่อเป็นการปลอบ เสียงสะอื้นเพราะภาพที่เห็นตรงหน้าของผมทำคนที่ขึ้นคร่อมหมอนใบโตภายใต้ผ้าห่มผืนหนาชะงักก่อนลุงมาคัสจะเป็นคนเปิดไฟให้เกิดแสงสว่างไปทั่วห้องจนปอฝ้ายที่เพิ่งรู้ตัวว่าถูกจับตามองถึงกับเบิกตาขึ้นพร้อมกับรีบสวมผ้าปิดปากให้กับใบหน้าของตัวเองอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ทุกอย่างจะสายเกินไปสำหรับเธอเสียแล้ว ผิดหวังเหรอที่นั่นไม่ใช่ผม จัสตินเหยียดยิ้มร้ายก่อนคนตรงหน้าจะกระชากผ้าปิดปากออกอย่างไม่สบอารมณ์ นี่ไม่ใช่มารยาทที่ดีในการต้อนรับแขกนะจัสติน น้ำเสียงเย้ยหยันถูกเปล่งออกมาอย่างไม่เกรงกลัว มันก็เหมาะกับการมาของแขกที่ไม่มีมารยาทพอๆกันนั่นแหละ วาจาเชื่อดเฉือนที่ดังออกไปเรียกรอยยิ้มร้ายของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ปอฝ้ายนี่เธอ ผมเอ่ยออกไปอย่างกล้าๆกลัวๆใบหน้าของเพื่อนที่รู้จักกันมากว่า2 ปีทำผมจุกจนไม่รู้จะเริ่มต้นทำใจตั้งแต่ตอนไหนเมื่อต้องมาเห็นอีกฝ่ายด้วยตาของตัวเองแบบนี้ ว่าไงล่ะโซ่ นายก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ไหนบอกว่าไม่กล้ามาคนเดียวไงล่ะ แล้วนี่มันอะไร นายหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ เธอต่างหากที่หลอก เธอทำแบบนี้ทำไม ปอฝ้าย อย่าเรียกกูว่าปอฝ้ายนะ ผมเบิกตากับสิ่งที่ได้ยิน มึงน่าจะรู้แล้วนี่ว่ากูเป็นใคร อย่าทำเป็นใสซื่อรับไม่ได้หน่อยเลย มันกระดากลูกตา เธอทำไมเธอถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ ผมปล่อยโฮออกมาเมื่อคนตรงหน้าไม่ใช่เพื่อนที่ผมเคยรู้จักอีกต่อไป ถามมันเอาเองสิว่าพ่อแม่มันทำอะไรกับกูไว้บ้าง เพื่อมึงจะเข้าใจว่าทำไมกูถึงต้องทำแบบนี้ เสียงที่แผดออกมาทำผมตกใจจนตัวโยน ก่อนปรารถนาจะจ้องจัสตินกลับอย่างมาดร้าย จนมือข้างที่ถืออาวุธอยู่สั่นไปหมด ความรักไม่ใช่การครอบครอง ในเมื่อพ่อของผมรักคุณไม่ได้ คุณก็ควรตัดใจจากท่านซะ ทั้งหมดมันเป็นเพราะว่าแม่ของมึง นางเพื่อนทรยศ ในเมื่อรักกันมากจนไม่เห็นหัวคนอย่างกู ก็ดีแล้วนี่ที่ตายพร้อมกันไปทั้งคู่ เลว ปรารถนาหันมองผมด้วยท่าทีที่ดูจะตกใจไม่น้อย เมื่อผมเลือกตวาดคำคำนี้ออกไป ก่อนอีกฝ่ายจะปรับสีหน้าให้เรียบเฉย ราวกับมันไม่ได้ทำให้เขาสะทกสะท้านเลยสักนิดเดียว กูเลวได้มากกว่าที่มึงคิดอีกโซ่ ปรารถนาเหยียดยิ้มพลางจ้องมาที่ผมไม่วาง ไม่สงสัยเหรอว่าพ่อแม่ตัวเองตายยังไงน่ะ ผมชะงักไป ทำหน้าแบบนั้น อย่าบอกนะว่ายังไม่รู้ <laughs> น้ำเสียงเย็นกลั้วเสียงหัวเราะทำผมอยู่ไม่สุขเมื่อถูกอีกฝ่ายจี้ในจุดที่ไม่มีใครรู้มาก่อน เธอหมายความว่ายังไง ผมถามเสียงสั่น น่าสมเพชสิ้นดี ที่จนทุกวันนี้มึงก็ยังไม่รู้ว่าใครคือคนที่ขับรถชนครอบครัวของมึงในคืนนั้น น้ำเสียงเย้ยหยันยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมจ้องคนพูดเขม็งก่อนเจ้าของแววตาที่ฉายแววความสมเพชออกมานั้นจะกรอกเสียงเย็นพูดในเรื่องที่ผมรับไม่ได้ออกมา ฉันอยากจะรู้จริงๆว่ามึงจะทำยังไงถ้ารู้ว่าต้องเป็นเพื่อนกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ตัวเองมาได้ตั้ง2 ปี ราวกับถูกมีดเป็นพันเล่มแทงลงบนกลางหลังอย่างจังคำพูดของปรารถนาทำผมจุกและเจ็บปวดจนไม่สามารถเอาอะไรมาเทียบได้ เรื่องราวดีๆที่เคยทำด้วยกันมาถูกสมองของผมสั่งการให้ลบล้างมันออกไปจนไม่มีเหลือก่อนที่ผมจะมองใบหน้าเย้ยหยันและรอยยิ้มหวานอาบยาพิษที่ถูกส่งมาจากคนตรงหน้าอย่างเคียดแค้นและกระโจนเข้าหาอีกคนทันทีอย่างไม่คิดกลัว สารเลวกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง โซ่ใจเย็นเฮ้ยมันกำลังยั่วให้มึงโกรธ ทั้งสามพยายามยื้อผมเอาไว้ ฮ่าแต่มันก็เป็นแค่อุบัติเหตุแหละนะ ต้องขอโทษจริงๆ ที่กูจากมาโดยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย ทั้งที่พ่อและแม่ของมึงก็ร้องขอชีวิตตั้งหลายครั้ง ใบหน้าและน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนไม่ยี่หระกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมในวันนั้นทำผมเหลืออดจนพยายามดิ้นให้หลุดจากการเกาะกุมจนสุดแรง มึงมันชั่วช้า มึงมันเลว เลวไม่มีที่ติ โซ่ ฟังกู อย่าเล่นตามเกมของมัน แรงยื้อและคำพูดของจัสตินทำเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีหดหายไปทันที พร้อมกับทรุดตัวลงตรงนั้นอย่างขมขื่น มึงไม่ได้ยินหรือไง ว่ามันฆ่าพ่อแม่กู มันคือคนที่ขับรถชนครอบครัวกูจนทำให้พ่อแม่กูต้องตาย น้ำตามากมายไหลลงมาอาบแก้มทั้งสองข้าง เสียงกรีดร้องของแม่ในวันนั้นยังดังก้องอยู่ในหูผมไม่หาย ผมเปล่งเสียงตะโกนออกมาราวกับคนบ้า จนจัสตินที่นิ่งงันเมื่อเห็นปฏิกิริยาของผมต้องโผเข้ากอดไว้แน่น <laughs> ยิ่งเห็นพวกมึงเป็นแบบนี้ กูก็ยิ่งสมเพช ไม่รู้ตัวเองเหรอว่าพวกมึงมันก็แค่หมาที่ถูกจูงจมูกให้มาเจอกันก็แค่นั้น มึงคิดเหรอจัสตินว่าถ้ากูไม่บังเอิญขับรถชนครอบครัวของมันในคืนนั้น แล้วพวกมึงจะได้เจอกันน่ะ สิ้นเสียงแหลม จัสตินถึงกับชะงักเมื่อคำพูดนี้กลับกลายเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้เขาถึงกับให้ความสนใจมันทันที ทำหน้าแบบนั้นคงยังไม่รู้อะไรอีกแล้วสินะ ทำไมมึงถึงโง่อยู่ได้ตั้งนานฮะ ลูกชายคนเก่งของนางพัชราที่อ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ยังไม่ถึง3 ขวบหายไปไหนเสียแล้วล่ะ <laughs> คิดเหรอว่าลำพังสายกระจอกกระจอกของมึงจะสามารถควานหาตัวผู้ชายคนนี้ได้ถ้าไม่ใช่เพราะกู จัสตินนิ่งค้างราวกับถูกหยุดเวลาเอาไว้ เขามองอีกฝ่ายผ่านแววตาที่ไม่ต่างจากผม ก่อนปรารถนาจะเป็นคนเฉลยทุกอย่างออกมาจนหมด อยากกลายเป็นมนุษย์มากไม่ใช่เหรอ นี่ไง กูบันดาลทุกอย่างให้มึงแล้ว รูปถ่ายที่กูอดทนรอตั้ง2 ปี ถูกสายของมึงซื้อไป เพียงแค่กูกระซิบบอกมันว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึงสนใจและให้ราคาดีกว่าทุกงานที่มันเคยผ่านมา มึงหมายความว่า จัสตินเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ยากจะเข้าใจ ว่าตอนนี้เขาเองกำลังรู้สึกยังไงกับคำพูดที่เพิ่งจะฟังจบ ก่อนที่คนตรงหน้าของพวกเราจะยิ้มเยาะพร้อมกับเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูภูมิใจกับมันเป็นที่สุด ใช่ กูเป็นคนทำให้พวกมึงหากันเจอเองแหละ <laughs> เก่งใช่ไหมล่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายวายรักอันตรายแวมไพร์เจ้าเล่ห์ตอนที่ 11 โอ้โห ตอนนี้ปอฝ้ายมาอย่างร้ายเลยค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกเขาว่าปรารถนาถึงจะถูก โอ้โห แปลว่าเบื้องหลังเรื่องทุกอย่างเป็นเขาหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่า4คนที่เหลือเนี่ยจะรับมือกับเขายังไง ก็ต้องมารอลุ้นกันตอนหน้าค่ะ ว่าศึกของแวมไพร์สองฝั่งเนี่ยจะจบลงยังไง แล้วก็จะแดงเดือดแค่ไหน เป็นกำลังใจให้จัสตินกันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนหน้า และหากใครสนใจนิยายของกิ่ง กิ่งทิ้งลิงก์ชั้นหนังสือที่กิ่งวางขายกับ Meb Market แบบ e-book นะคะ ไว้ใน description ด้านล่าง สามารถคลิกเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลย โดยหากเป็นนิยายวายนะคะ กิ่งจะมีตอนพิเศษที่ไม่ได้โพสต์ให้อ่านที่ไหน แล้วก็กิ่งก็ไม่อ่านลง YouTube ด้วยเช่นกัน ถือเป็นกำไรแล้วก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่สนับสนุนซื้อผลงานของกันนะคะ และหากใครอยากจะให้กำลังใจกัน หรือมีอะไรให้ทางเราปรับปรุง สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ กิ่งอ่านทุกเม้นต์นะคะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย